ก็ไปเรื่อยๆอ่ะไม่ต้อง
นะครับ ไม่ห่างจากประตูเท่าไหร่ครับ
ไอหวานซ้ายไอหวานซ้ายอ่ะ
ตั้งโลกเป็นที่เรียบร้อย วีรพันธ์เบอร์สี่ครับยิงเข้ามาลูกนี้
โอ้โห
โอ้โห บอลเตะมาจากมาไม่ผ่านวีรพันธ์หัวคอ หลบลูกไปนิดนึง
ไหวไหมน่ะ
เกือบไปแล้ว ลูกนี้ออกไปครับ ลงคอตามลูก
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชายดูน้องไอ้
มันข้างเลย ต้องขอทีเด็ดว่ะอย่างที่ว่าเมื่อวาน
เฮ้ยเซนเตอร์ไม่ต้องขึ้นไป
เสิร์ฟเร็วทันทีครับบงของ แยกลูกกันอยู่
มีก็ติด
เบอร์สี่ครับวีรพันธ์บงของทุ่มทันที
หวันไม่ล้มเลย
การไม่ดู
ต่อมาได้ประตูหอ บงของตาเป็นผู้เตะมุมครับเตะโดยเบอร์สี่ครับ โยนดาวมาได้ประตูหัวคิดอยู่หน้าประตู เรื่องนี้ตั้งแต่ที่จุดแบ็คของวังวน เบอร์สิบหกหัวคิดหัวคิดอยู่ แยกหนึ่งได้อยู่ครับตาลูกที่สามครับ
ให้กิ๊กเล่นไปให้กิ๊กกันหนาลูกเร็วๆ ลูกเร็วๆให้กิ๊กเล่นไป
ตามเลยครับ ลงของตาเป็นผู้เตะ งาตาขวาโยนเอามา ลงมาต่อลูกนี้ออกมายังไม่ผ่านลงของศิริศักดิ์ ศิริศักดิ์ลงลูกนิดนึง ต่อลูกเข้ามาหวังผลกับการลูกเข้าไป ลูกนี้ออกไป ลงของตาเป็นผู้ทุ่มลูก
มันล็อกจริงเร็วอ่ะ
ผ่านกันดูครับ เท้าเท้าของศิริศักดิ์บัวขจรครับโดนมาทันที เดี๋ยวของวังวนเตะโดนลูกนี้ไปทางด้านทิศตะวันตก วังวนตาจ๋ามาทางด้านปีกขวาครับไอ้ที่ควบร้อยเมตร หมอลำละกา
ไอ้แป๊ะแป๊ะแป๊ะ หวันเบอร์อะไรวะ ไอ้แป๊ะมึงไปเล่นแบ็คเอาไอ้ปิ้นขึ้นไปรู้ป่ะ ใครจะห้อยแล้ว ไปตามไม่ทันแล้วเฮ้ยใครห้อยอะ
ลองขอจานโทษใจมึงครับ
เปลี่ยนศูนย์หน้าเติมลงไปอีก เอ้ยเปลี่ยนไม่กี่ตัวแล้ว
โยนลงมาได้แล้วครับลองมาต่อลูกเรียกมา โยนยาวทันทีครับ อ่าวงกอขอเปลี่ยนตัวครับวงกอขอเปลี่ยนตัว หลังกันตัวครับ วางออนตายาวออกมาทันที ออกมาให้เบอร์สิบสี่ครับวงคอง กันดูครับแล้วเดี๋ยวลูกครับ
โอ้โห